สวัสดีครับ Mega Trends ในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเติบโตของเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ทุกคนเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมาแน่นอนนะครับ เรื่องแรกนะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามามีบทบาทอย่างมากนะครับก็คือ AI นะหรือว่าถ้าจะให้เจาะจงหน่อยก็คือ generative AI นะเป็น AI ที่แบบมีโมเดลขนาดใหญ่สามารถที่จะ ช่วยเราตอบช่วยเราทำงานได้นะเห็นไหมเห็นประโยชน์เยอะเลยใช่ไหมทั้งในเรื่องของเพิ่ม creativity เนอะสามารถที่จะคิดค้น innovation หรือว่าเพิ่มในส่วนของ productivity ได้นะครับเพราะว่ามีข้อมูลเนี่ยสามารถจะ access ได้แล้วก็คิดคำนวณได้อย่างรวดเร็วนะครับ AI ตัวไหนบ้างที่เราคุ้นๆเคยได้ยินชื่อกันหลักๆก็จะเป็นตัว ChatGPT ใช่ไหมตัว GPT เนาะแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็จะมีอีกหลายแบรนด์นะที่พยายามทำขึ้นมาแข่งขันหรือว่านั่นแหละหรือว่าเป็นอีกทางเลือกนะครับก็อย่างตัวที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างทางขวาเนี่ยก็คือตัว Copilot นะ อันนี้เป็นของ Microsoft นะครับทำขึ้นมาก็จะมีจุดเด่นคือ plug in กับ Windows เลยนะสามารถจะเปิดขึ้นมาใน Windows แล้วก็มีทั้งในเรื่องของ ตัวเนี่ยไอตัว generative ไอตัวที่เป็นเหมือนแชทบอทตัวเนี้ยครับที่แบบถามมาตอบเป็นตัวอักษรตอบมาเป็นโค้ดอะไรเนี้ยอันนี้ก็หนึ่งฟังก์ชันแต่ว่าเขาจะไปลิงก์กับตัวที่เป็นการวาดภาพด้วยเดี๋ยวจะเล่าค่อยๆเล่าไปแล้วกันอันนี้ดูฟังก์ชันแรกของตัว Copilot ก่อนนะครับก็คือ เนี่ยสมมุติเราถามไปเนี่ยถามเนี่ยเขาเรียกว่าการ prompt นะก็คือการตั้งคำถามเนี่ยบอกว่า จะพูดเรื่องอะไรดีกับเนี่ยมูลนิธิซึ่งเป็นมูลนิธิที่ให้ทุนการศึกษากับเด็กด้อยโอกาสมีเวลา1 ชั่วโมงครึ่งนะ AI มันก็ตอบมาเลยเป็น4 bullet เลยแบบว่านี่ให้พูดเรื่องการศึกษาว่าเป็นพื้นฐานสำคัญให้พูดเรื่องกระบวนการแก้ไขพฤติกรรมของเยาวชนนะให้พูดเรื่องบทบาทของมูลนิธิพูดเรื่องความสำคัญของทุนการศึกษา เป็นไงใช้ได้นะคือสามารถใช้เป็นโครงแล้วเราไปคิดรายละเอียดหรือว่า detail ปลีกย่อยเนี่ยได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะตอบตรงโจทย์เรามากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราถามมันได้ดีแค่ไหนนะอันนี้คือฟังก์ชันแรก ฟังก์ชันที่2ที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ว่ามันทำเรื่องของรูปภาพได้นะ ซึ่ง หลังบ้านมันเนี่ยเป็นไอตัว DALL-E นะซึ่งแบบถ้าเราบอกไปว่าเนี่ยให้ออกแบบโลโก้ของมูลนิธิสันติสุขซึ่งเป็นมูลนิธิที่เกี่ยวกับการให้ทุนการศึกษาเด็กนะครับมันก็จะออกแบบปุ๊บมาให้เลย4ภาพอย่างเงี้ยนะ ซึ่งภาพที่มัน generate ออกมาเนี่ย ลิขสิทธิ์จะเป็นของคนที่ prompt นะก็คือเราสมมุติเราถามเนี่ยเราก็จะได้เป็นเจ้าของตัวภาพตัวนี้เลย นะครับ ซึ่งภาพมันก็จะดีไซน์แบบ ก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันก็จะมีแบบความแบบดูแปลกๆดูแบบรู้ว่าแบบ เหมือนไม่ใช่คนวาดนะหรือว่ายิ่งถ้าเป็นตัวพวกคำการสะกดเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีปัญหานะเท่าที่ผมเคยเจอเนี่ย ชอบมีสะกดผิดอะไรเงี้ยแบบ พอสมควรนะ <laughs> ถ้าดูตัวอย่างนะ ทีนี้เนี่ย อีกอันหนึ่งซึ่งผมเพิ่งได้เห็น use case นะครับ ก็คือพวกเรื่องของ AI ที่เป็นการทำดนตรีอันเนี้ย suno.ai เนี่ย ผมก็ไปเจอพี่ที่รู้จักเขาบอกว่า คือเขาเขียนเพลงไว้เนี่ยมีเนื้อมีทำนองเนี่ย แล้วก็ให้ AI เนี่ยมันทำดนตรีรวมถึงเสียงร้องออกมาให้นะเอออันเนี้ย ผมก็ยังไม่เคยลองนะ แต่ว่าเขาลองแล้วตัวนี้ตัวเสียเงินเนี่ย ซึ่งเอ้ยฟังออกมาแบบดีเลยนะครับ แบบว่า มันก็จะ disrupt ในเรื่องของการทำ demo เพลงไปได้ มากทีเดียวนะ อันนี้จริงๆมีตัวอย่างแต่ว่าไม่เป็นไรอาจจะไม่ได้เปิดฟังให้ฟังนะครับ ไปต่อ อ๋อมาเปิดอีก อ่ะอันเนี้ยครับก็จะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ ซึ่งก็ มันมีมานานแล้วล่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของ Industrial Robot นะหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรม แต่ว่าที่ ตอนนี้แพร่หลายมากๆ ก็จะเป็นเนี่ยพวก Service Robot ก็คือหุ่นยนต์บริการต่างๆ เช่น ส่งอาหารในร้านอาหารใช่ไหมเห็นบ่อยเลยเดี๋ยวนี้ทั้ง Sizzler MK อะไรเงี้ย เพราะราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็มีพวกเนี่ยที่เป็นเหมือนนำทางเนาะเนี่ยหุ่นแบบต้อนรับเวลาแบบอยู่ในงานต่างๆ ก็สามารถพาไปตามจุดหมายได้นะ หรือว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาด นะครับ แล้วก็อนาคตที่จะมา มีความสำคัญก็คือเรื่องหุ่นยนต์ที่เป็น companion robot ก็คือหุ่นยนต์ที่ดูแลผู้สูงอายุนั่นเองนะ เหมือนถ้าเราเคยดูเรื่องอะไรนะ Big Hero 6 ใช่ไหมแบบ Baymax อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นหุ่นที่แบบอ่ะ ผู้สูงอายุกดใช้ง่ายแล้วก็ลิงก์กับ มีระบบแอปพลิเคชันที่ลิงก์กับมือถือของลูกหลานอะไรเงี้ยเช่นลูกหลานจะโทรติดต่อหรือเช็คว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงเนี่ยก็สามารถจะลิงก์เข้ามาในหุ่นตัวนี้ได้รวมถึงหุ่นตัวนี้มันก็อาจจะคอย detect เรื่องของสุขภาพเรื่องความปลอดภัยนะถ้าเกิดแบบ ผู้สูงอายุมีแบบอุบัติเหตุล้มอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะแจ้งเตือนไปให้กับลูกหลานหรือผู้ดูแลอะไรเงี้ยได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างแบบหุ่นดินสออันนี้ก็เป็นหุ่นที่คนไทยทำเองนะ แต่ว่า YouTube ไปหาดูเองแล้วกันนะ อันนี้ก็เคยเล่าไปแล้วในตอนพวก Smart Factory นะ อันนี้ จะเป็นตัวทางซ้ายมือนะ จะเป็นโดรนที่บินใช่ไหมเพื่อการเกษตรก็คือ ลิงก์กับ AI ที่เป็น Vision นะครับ ก็ เนี่ยสามารถจะนับไอตัวต้นไม้ แล้วก็แยกได้ว่านี่คือต้นอะไรต้น coconut pillar นะครับ หรือว่าเป็น ต้นไม้ประเภทไหนก็จะนับจำนวนให้เราได้นะ โดยใช้ image recognition นะครับอ่ะก็จะเป็นการ disrupt ว่าเดี๋ยวนี้เห็นไหมการเกษตรก็มาใช้หุ่นยนต์พวกโดรนพวกเนี้ย ใช้นอกเหนือจาก identify ก็ยังสามารถรดน้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยพวกนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็อนาคตก็จะมีในส่วนของ passenger drone จะมีมากขึ้นก็คือโดรนที่คนเข้าไปนั่งได้นะครับ ราคามันก็จะถูกลงมา อาจจะแบบคุ้มค่ามากกว่าเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ AR VR Metaverse นะ วัยรุ่นก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว เรามาดูก่อนว่า VR AR ต่างกันอย่างไรนะครับ VR เนี่ย Virtual Reality นะก็คือเหมือนสวมแว่นเข้าไปแล้วไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ไปอยู่ในแบบโลกเสมือนอีกโลกหนึ่งเหมือนกับหนังเรื่องอะไรนะ ที่มันเข้าไปในเกมอะผมลืมนึกชื่อเรื่องไม่ออกนะครับอ่ะReady Player One นะอะไรเงี้ยก็จะเข้าไปเลยแล้วก็เป็นมันเห็นภาพ 360 องศาเลยแบบนี้นะครับ แต่ส่วนถ้าเป็น AR เนี่ยคือ Augmented Reality คือมีโลกเสมือนปะปนอยู่กับโลกจริงนะ เช่นอย่างพวกเกมโปเกมอนโกไงช่วงหนึ่งดังใช่ไหมคือเราก็ส่องไปในมือถือเนี่ยก็ยังเห็นเป็นโลกจริงอยู่ แต่ว่าจะมีแบบโปเกบอลอะไรโผล่เข้ามาปะปนด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ฉะนั้น Metaverse เนี่ยเป็นอะไรนะครับ Metaverse ก็จะเป็น VR นะก็คือเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ Facebook เขาก็จริงจังมากในการพัฒนานะเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta เลยนะคือแบบคิดว่าจะมาแน่นะเนี่ยก็จะไปเข้าไปแล้วเป็นอวตารของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเหมือนมันก็ดูชะลอชะลอนะดูเงียบๆไปนะ Metaverse นะ แต่ที่แตะต้องได้แน่นอนก็จะเป็นเนี่ยอย่างอันนี้คือ AR นะ AR มันอาจจะง่ายกว่าตัว VR นะ อันนี้ก็เป็นของ Apple นะ Vision Pro ก็คือใส่แว่นเข้าไปนี่แหละ แล้วก็จะเห็นไอคอนเหมือน iPhone เนี่ยขึ้นมาให้เราใช้นิ้วในการสั่งงานมันได้แบบขยับบีบนิ้วปุ๊บก็แปลว่าเลือกอะไรเงี้ยแล้วแบบก็สามารถแบบเล่นกับเข้าไปอยู่ในเหมือนคอนเสิร์ตหรือว่าดูหนังอะไรเงี้ยทั้งที่ก็ยังมีโลกจริงอยู่นะ คือถ้าสมมุติมีคนทักหรือว่ามีเหตุ emergency เข้ามาเนี่ยไอ้แว่นตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนซูมออกมาหา ดึงออกมาจากไอ้โลกเสมือนเนี่ยแล้วดึงกลับมาที่โลกจริงนะครับ อันนี้มันก็เรียกได้ว่ามันใช้งานแล้วอะนะครับ แล้วก็อนาคตราคามันก็อาจจะถูกลงมานะครับจบแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะพูดเรื่องอาหารและอาหารเพื่อสุขภาพนะไม่ใช่สิเป็นเรื่องของสุขภาพและความเป็นอยู่นะเดี๋ยวเจอกันนะครับ